โอ้ปลากดครับ โอ้ใหญ่เลย พามาดูลำน้ำทาครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝน ตกตลอดทั้งคืนเลยลำน้ำทา อันนี้เป็นจุดฝาย ของตำบลเหมืองจี้นะครับอำเภอ เมืองจังหวัดลำพูนนะครับ แต่ลำน้ำนี่เป็นชื่อลำน้ำทานะครับ ต้นน้ำมาจากอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำ ล้นสปริงเวย์แล้วนะครับสปริงเวย์เนี่ยล้นลงแล้ว แต่ประตูน้ำยังไม่ล้นนะครับนี่ครับประตูน้ำยังไม่ล้น ครับนี่เป็นด้านหน้าของฝายนะครับ ตรงด้านหน้าประตูน้ำนะครับลำน้ำก็จะไหลไปทางอำเภอป่าซางนะครับ ไปรวมกับ แม่น้ำปิง ที่มาจากเชียงใหม่นะครับ วิวสวยครับ น่ากลัวมากครับสูงมากลึกมากนะครับ นี่เป็น บริเวณฝายนะครับนี่ชาวบ้านก็ ตกปลากันครับตัวนี้ โอ้ปลากดครับ โอ้ใหญ่เลย ปลากดครับปลากด นี่ครับชาวบ้านก็ มาตกปลากันนะครับ ปลาที่ได้ที่เห็นก็จะเป็นปลากดนะ ปลากด ปลากดปลากด ตัวใหญ่เลยครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของฝายครับด้านหน้าฝาย นี่ครับนี่เป็นประตูน้ำนะครับชาวบ้านกำลังตกปลากันเลยตรงนู้นนะครับ